สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังช่างนะครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ณประจำวันพุธที่ 9 กรกฎาคม 2568 นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 2for you หมายเลข 24 นะครับเริ่มแข่งขัน 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจากสนามมวยราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับชกกันที่พิกัด 115 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างเพชรนนท์สังเกียรติธงยศ จะพบกับสราวุธลูกกรมหลวง ต่อด้วยคู่ที่ 2 ครับชกกันที่พิกัด 121 ปอนด์เป็นทางฝั่งเพชรเรนูเกียรติธงยศ จะพบกับศรีวิชัยสอบบุญมีฤทธิ์ ส่วนคู่ที่ 3 ครับรองคู่เอกชกกันที่พิกัด 122 ปอนด์นะครับเป็นทางฝั่งขุนพลเอิร์ธสอสมหมายจะพบกับตำนานไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างแฝดกระนวลครับขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนจะพบกับซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิมนะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักตัวมวยหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ ฝากแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูน้ำหนักเนื้อตัวมวยหลังช่างพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่ 1 ของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์ครับ ทางซ้ายมือครับนี่คือเพชรนนท์สังเกียรติธงยศหรือเจ้าโมทีน้อยประกาศสิทธิ์ยิมนักชกวัย 17 ปีจากจังหวัดนครพนมนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของเพชรนนท์สังครับมีแพ้คะแนนให้กับยอดขุนทัพ J&D พัทลุงนะครับที่ดอนเมือง และก็หลังจากนั้นครับมาชนะที่ 4 2 แผ่นดินไรซิ่งมวยไทยครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนมิถุนายน 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือครับรายนี้เป็นสราวุธลูกกรมหลวงนะครับหรือเจ้าตองเคเดิมครับนักชกรุ่นพี่วัย 23 ปีมวยจากอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผลงานฟอร์มหลังของสราวุธครับมีชนะที่ 2 มงคลชัยสิทธิอุดมชัยครับที่อ้อมน้อยจากนั้นมาแพ้ที่ 2 ให้กับยอดชนะศึกกล้วยบางคอนแหลมที่ ราชดำเนินนะครับเมื่อ มิถุนายน 68 ที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังของ ทั้งคู่เนี่ยก็ดูแล้วใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้เวทพิกัด 115 ปอนด์นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับในส่วนของเจ้าเพชรนนท์สั่งรุ่นน้องนี่เป็นประเภทมวยรูปร่างดีนะครับรายนี้ดักเตะดักถีบแข้งสกัดแรงซ้ายหน้าขวาหลังนี่วางแม่นนะครับเบสิกเพลงแข้งดีนะครับแต่พอโดนอัดโดนเบียดเยอะๆอาการมวยก็ดูว่าจะมีแกว่งๆเหมือนกันรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติธงยศจังหวัดนครพนมส่วนผู้ชกสราวุธรายนี้เป็นมวยเตะนำปล้ำตีบุกบูสู้ความพยายามดีนะครับนอกในสู้ทุกลูกฟอร์มหลังก่อนหน้านี้ประเภทสกอร์ต่ำครับนับน็อกมาตลอดพึ่งสะดุดในครั้งหลังสุดนะครับร่างกายความสดแล้วก็ช่วงชกนี่ดูเป็นรองครับ สำหรับคู่นี้ถ้าดูกันที่น้ำหนักเมื่อช่วงเช้านะครับเวทพิกัด 115 ปอนด์นะครับเพชรนนท์สั่งมา 115.6 ลด 0.6 นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 172 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 55 กิโลกรัมนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่เกียรติธงยศนครพนมส่วนคู่ชกสราวุธครับมาขึ้นชั่งได้ 113.2 นะครับน้ำหนักนี่มาหย่อนนะครับมาขาดครับขาดไปปอนด์กว่ารูปร่างช่วงชกสูง 170 เซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย 53-54 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ลูกกมลหลวงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเพชรนนท์สังจะดูได้รอยกว่านะครับดูได้เปรียบช่วง ในส่วนของน้ำหนักปล่อยๆเพชรนนท์สังจะใหญ่กว่าสราวุธอยู่โลถึง2กิโลกรัมเนื้อตัวดูเป๊ะดูเปียะทั้งคู่นะครับ คู่นี้สดจะบดเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่นะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบไปทางฝั่งรุ่นพี่อย่างสราวุธนะรายนี้เตะต่อยแรงนะครับมีลูกหนักมีลูกขู่นะครับอัดเบียดตุบตับไปเรื่อยเข้าก่อนดูได้รุ้นก่อนนะครับมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีดอกต่อดอกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่เปิดของรายการครับออกชอบหลังฝั่งสราวุธลูกกำมะหลวงหรือเจ้าตองเคเดิมนะครับมองว่าชนะเจ้าเพชรนนท์สังเกียรติธงยศนะครับ มาต่อที่คู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก121ปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือเพชรเรนูเกียรติธงยศนะครับนักชกวัย17ปีมวยจากเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรเรนูครับมีแพ้คะแนนให้กับ CVO ต่อย้ำส่วนนะครับที่อ้อมน้อยจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับยอดอุดร BH มวยไทยที่อ้อมน้อยหลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับเจ้าขุนพลเอิร์ธสอสมหมายนะครับที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อเดือนมิถุนายน 68 ที่ผ่านมาผลงานฟอร์มหลังนี่ดูสะดุดอยู่นะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือเกงน้ำเงินครับรายนี้เป็นศรีวิชัยสอบุญมีฤทธิ์หรือเจ้าเพชรพิชิตชัยนายกเอท่าสาลานะครับนักชกวัย 21 ปีมวยจากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชผลงานฟอร์มหลังของศรีวิชัยครับมีชนะที่2ไรอันซูเปอร์โปรสมุยนะครับที่สุราษฎร์จากนั้นมาชนะคะแนนลำพูนชัยแก้วสำริดที่ราชดำเนินแล้วก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับเพชรชาคิดอินไฟสไตล์ครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมานะครับคู่ที่ 2 ของรายการครับเวทพิกัด 121 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้านะครับเพชรเรนูนี่ขึ้นชั่งได้ 121.7 ลด 0.7 นะครับรูปร่างช่วงชกนี้สูง 170 เซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย 59 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยเกียรติธงยศจังหวัดนครพนมส่วนคู่ชกเจ้าศรีวิชัยนะครับมาขึ้นชั่งได้ 121.9 ลด 0.9 รูปร่างช่วงชกสูง 167 เซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย 59 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสอบบุญมีฤทธิ์นะครับคู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามข้อมูลตามภาพตามสายตาเพชรเรนูจะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าเล็กน้อยเนื้อตัวดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักไปปล่อยดูแล้วพอๆกันครับคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับเพชรเรนูเป็นมวยที่รูปร่างดีนะครับเปิดเกมเดินชนจับล็อกปั๊มตีเข่าในแข็งแกร่งแล้วก็หัวใจนี่ดูใช้ได้เลยนะครับเป็นมวยที่บู๊สู้ดีมีความขยันนะครับแต่ว่าช่วงหลังผลงานฟอร์มดู สะดุดนะครับแพ้ตลอดไฟนี้ก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปนะครับ ส่วน คู่ชกเจ้าศรีวิชัยรายนี้เป็นมวยครบเครื่องนะครับวงนอกเก็บกันบังโต้ดักเตะดักแทงในไล่แขนแทงสู้นะครับอาวุธดูดีครับมีนอกมีในแต่บางครั้งตั้งรับประโยชน์อาวุธมากจนเกินไปนี่ก็ดูว่าจะเสร็จได้เหมือนกันนะครับคือพอโดนอัดโดนเบียดไปปลายก็มียุบมีย่นด้วยความสดนี่จะดูเป็นรองนะครับ สำหรับคู่ที่2ของรายการครับคู่นี้ก็ดูแล้ว มากล้าแรกกล้าชนด้วยกันทั้งคู่นะครับคือเป็นมวยอาวุธแรงแล้วเป็นมวยกล้าแลกกล้าบวกมีโอกาสที่พลเปรเตรียมหามแพร่สนามเตรียมพร้อมได้เลยนะครับ เมื่อเป็นที่ไปแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งเจ้าเพชรเรนูนะครับชนะแพ้ไม่รู้ครับรายนี้บูสู้5ยกเดินอัดเดินเบียดเดินเสียบเดินแทงครับใกล้ๆมีอาวุธรับครับมีศอกงัดศอกฟันลุ้นเปิดแผลพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้ตลอดต้นนี้ทำใจหน่อยครับแต่พอเบียดไปเบียดมายืดเยื้อระยาวลูกบูลูกสู้ลูกดุดันมองว่าดูดีกว่าครับคู่สองของรายการออกชอบทางฝั่งเพชรเรนูเกียรติธงยศมองด้วยชนะเจ้าศรีวิชัยส.บุญมีฤทธิ์นะครับ มาถึงคู่ที่3ครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก122ปอนด์ ทางซ้ายมือนี่คือขุนพลเอิร์ธสอสมหมายนะครับหรือเจ้าเพชรทองคำเฟียสประทุมนักชกวัย21ปีครับจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผลงานฟอร์มหลังของขุนพลเอิร์ธครับมีชนะที่3นะครับลักดินแดงคนของโอม WKO นะครับจากนั้นมาแพ้นกที่2ให้กับชาติพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซด์หลังสุดชนะคะแนนเจ้าเพชรเรนูเกียรติธงยศนะครับที่ตอนนาบางกะปิเมื่อเดือนมิถุนายน 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นตำนานไทยพีเคแสนชัยนะครับหรือเจ้าก๊อตใต้เพชรบุรีหรือเจ้าภูทอกเดิมนะครับนักชกวัย 25 ปีมวยจากอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับผลงานฟอร์มหลังของตำนานไทยนะครับมีชนะที่3จงสนั่นโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับจากนั้นมาเสมอกับเพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเน่งแล้วก็หลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับเควินมาตินเนสนักชกจากแดนกระทิงดุประเทศสเปนที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อเดือนพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมานะครับผลงาน3ไฟต์ของตำนานไทย3ไฟต์3รสชาติเลยนะครับคู่ที่3ครับรองคู่ของรายการนะครับคู่นี้เวทพิกัด122ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าขุนพลเอิร์ธขึ้นชั่งได้ 122.6 ลด 0.6 นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 172 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัมไฟนี้เก็บตัวอยู่ที่บ้านนะครับที่นครราชสีมาส่วนคู่ชกเจ้าตำนานไทยนะครับมาขึ้นชั่งได้ 123.1 ลดปอนด์กระบิจุด1นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 163 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่พีเคแสนชัยนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกตามข้อมูลนะครับขุนพลเอิร์ธทางซ้ายมือเนี่ยจะดูได้รอยกว่าดูได้ใหญ่ได้เปรียบช่วงนะครับส่วนตำนานไทยจะดูสั้นกว่าครับได้ทางกว้างทางหนาเนื้อตัวดูเป๊ะดูเป๊ะทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วพอๆกันครับ60 กิโลกรัมด้วยกันทั้งคู่ ในส่วนของเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับขุนพลเอิร์ธเป็นรุ่นน้องเป็นมวยครบเครื่องครับรายนี้นอกได้ในแข็งแกร่งนะครับเดินได้ถอยเป็นครับได้หนุ่มได้สดแต่ว่าลูกดุดันลูกหนักแรงนี่จะดูเป็นรองนะครับไฟนี้ก็ใจพี่ใจน้องครับขุนพลเอิร์ธถ้าโดนแล้วไม่ตกใจโดนแล้วไม่สะดุ้งโดนแล้วทนได้ก็มองว่าได้รุ้นนะครับแต่ถ้าโดนแล้วสักกะจี้หรือถอดใจนิดเดียวเมื่อไหร่ก็เสร็จได้ทันทีเหมือนกันนะครับ ส่วนผู้ชกเจ้าตำนานไทยครับรายนี้เป็นมวยเก่าเกมนะครับต้นหนักแรงครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรำหักรำโค่นดีเป็นมวยเก่าช่วงมานานนะครับต้นนี้พอได้นะครับแต่ไปปลายนี้ก็มีเหี่ยวมีแฟบร่างกายความสดช่วงชกนี่ดูเป็นรองนะครับคู่ที่3ของรายการครับคู่นี้สดกับเก่าครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมบอกชอบทางฝั่งเจ้าขุนพลเอิร์ธนะครับรุ่นน้องครับได้รอยได้ใหญ่นะครับเป็นมวยทรงฝีมือผสมเข่าวงนอกตั้งรับเก็บกันนะครับวงในจับล็อกปั้มตีเหนียวแน่นเหนียวหนึบนะครับแล้วหลักเหลี่ยมดูดีด้วยคู่ขี้สูสีมีเหลี่ยมตัวเข้ามาช่วยนี่มองว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับแล้วดูว่าร่างกายจะดูสดกว่านะครับเบียดปะทะกันไปมากยกน้องทีพีทีดูว่าสดน่าจะบทเก่านะครับคู่ที่3ของรายการครับออกชอบหลังฝั่งขุนพลเอิร์ธสอสมหมายมองด้วยชนะเจ้าตำนานไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนหรือกระเป๋าริงกี้นักชกวัย 20 ปีจากอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับผลงานฟอร์มหลังของขุนศึกน้อยครับมีชนะคะแนนเพรมานโซฟากาลี่นะครับในรายการ RWS จากนั้นมาชนะพิเศษเทพทักษิณสอสอนสิงห์ที่สงขลาหลังสุดนี้มาสะดุดนะครับแพ้คะแนนให้กับเพชรสมานสอสมานกราเมนครับในรายการ RWS ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์เมื่อเดือนมิถุนายน 68 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิมหรือแปะมินบุรีนะครับนักชกรุ่นพี่วัย 32 ปีจากอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะครับผลงานฟอร์มหลังของซื่อสัตย์ครับมีแพ้คะแนนให้กับบุญชูสอบบุญมีฤทธิ์ที่อ้อมน้อยจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าอภิเดชสบายๆคาราโอเกะนะครับที่เวทีมวยปทุมแล้วก็หลังสุดนี้ไปชกรายการวันครับชนะที่1ฉลามดำสอบุญมีฤทธิ์เมื่อเดือนพฤษภาคม 68 ที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังของซื่อสัตย์มีชก5ยกบ้าง3ยกบ้างสลับกันไปนะครับคู่เอกนำรายการเวทพิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าขุนศึกน้อยขึ้นชั่งได้ 123.5 ลด 0.5 นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 169 เซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย 61 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่บูมเด็กเซียนส่วนคู่ชกซื่อสัตย์ขึ้นชั่งได้ 123.8 ลด 0.8 นะครับรูปร่างช่วงชกสูง 168 เซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย 60-61 กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่มานพยิมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับคู่นี้เมื่อช่วงเช้ามาลดกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกใกล้เคียงคู่คี่กันเนื้อตัวดูดีทั้งคู่น้ำหนักปล่อยๆดูแล้วพอๆกันครับ คู่นี้สดกับเก่าครับหนุ่มแน่นหนุ่มสดอยู่ทางฝั่งขุนศึกน้อย เป็นมวยฝีมือเชิงดี ดักเตะดักถีบอาวุธมีทุกลูกเลยนะครับรายนี้เป็นคู่แฝดกับเจ้าขุนศึกเล็กนะครับแฝดจากกระนวนเมืองบอกแคนจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นมวยที่คล่องแคล่วฉับฉวยนะครับได้หนุ่มได้สดแต่ว่าลูกดุดันลูกหนักแรงจะดูเป็นรองนะครับส่วนคู่ชกซื่อสัตย์รายนี้เป็นมวยเก่าเกมเตะต่อยแรงบู๊ดุดันหมัดศอกอันตราย เป็นมวยกระดูกดีประสบการณ์ชั่วโมงบินสูง แต่ว่าร่างกายความสดความคล่อง รวมถึงจังหวะมวยดูเป็นรองนะครับ คู่เอกนำรายการนะครับคู่นี้อายุอานามนี่ห่างกันเป็นรอบเลยนะครับสดกับเก่าครับเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่คือลูกใหม่กับขึ้นลูกเก่านะครับเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วครับผมออกชอบไปทางฝั่งขุนศึกน้อยนะครับแฝดกระนวลครับรายนี้เป็นมวยที่ทักษะดีฝีมือสายตาเยี่ยมหลบปลีกป้องกันตัวเก่งนะครับแล้วสเต็ปการออกอาวุธเนี่ยน้องทีพีทีดูจะรวดเร็วกว่านะครับคือแกเก็บกันโกโก้โต้แม่นแม่นจังหวะจับล็อกปั้มตีดูเหนียวแน่นด้วยแล้วก็เบสิกเพลงแข้งซ้ายหน้าขวาหลังนี่สาดสกัดตลอดนะครับวันนี้มองว่าสดน่าจะบทเก่านะครับคู่เอกนำรายการครับออกชำลังฝั่งขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนครับดูว่าชนะเจ้าซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิมนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในช่วงหลังช่างศึกมวยไทยพลังใหม่กันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับออกชำลังฝั่งสราวุธลูกกำมันหลวงหรือเจ้าตองเคนะครับดูว่าทีทีดูหนักแรงครับแล้วกระดูกมวยรุ่นพี่นะครับใจพี่ใจน้องครับเดินเตะเดินต่อยตุ๊บตับไปเรื่อยเข้าก่อนได้รุ้นก่อนครับมองว่าชนะเจ้าเพชรนนท์สั่งเกียรติธงยศส่วนคู่ที่2นี่ออกชอบเป็นมวยดาวชาบูนะครับไปที่เจ้าเพชรเรนูเกียรติธงยศนะครับรูปร่างโครงสร้างดีแพ้ชนะไม่รู้แต่ว่ารายนี้หัวใจใหญ่กว่าตับครับเดินอัดเดินเบียดเดินเสียบเดินแทงไปเรื่อยศอกงัดศอกฟันอันตรายด้วยมองว่าชนะเจ้าศรีวิชัยสอบุญมีฤทธิ์ส่วนคู่รองของรายการออกชอบทางฝั่งขุนพลเอิร์ธสอสมหมายนะครับได้หนุ่มได้สดได้ร่างกายครับได้สูงได้รอยได้ใหญ่เป็นมวยทรงฝีมือผสมเข้านอกได้ในดีครับมองว่าชนะเจ้าตำนานไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมและคู่เอกนำรายการนี้ออกชอบเป็นมวยดาวหมูกระทะนะครับไปที่แฝดกระนวลครับขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนะครับคล่องแคล่วรวดเร็วเข้าออกไวจังหวะมวยนิ่งดูรัดกลุ่มนะครับแล้วก็ดูครบเครื่องคล่องนะครับได้สดได้ร่างกายครับวันนี้มองว่าชนะเจ้าซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิมนะครับก็จบเลยนะครับกับชอบหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้แฟนมวยชอบใครชอบมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ